สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยนี่มือนี่ ได้มาเห็น อ่า ตึกต่างประเทศพี่น้องเอ้ย สไตล์ยุโรป พี่น้อง จังได้ ทรงยุโรป สไตล์ฝรั่งเศสพี่น้อง อยู่ปั๊มน้ำมัน นี่พี่น้อง ถ่ายเล็กๆน้อยๆฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันสิมี อ่าจังซี่อยู่ในปั๊มน้ำมันเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวบ่าวทองกลับกล้องให้เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย งามเป็นงามทุกคน ทรงยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสทุกคนโอ้ยไป ไปย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องมีสามหลัง บ่คิดว่าเขาสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย สิมีไอ้รูปปั้นนำนี่พี่น้อง ป๊าดโถบ่คิดว่า มันสิมีจั่งซี้เนาะอยู่ปั๊มน้ำมันพี่น้องเอ้ย พูนทางหน้านี่สิเป็นไอ้โรงอาหาร ศูนย์อาหารพี่น้อง อันนี้เป็นทรงยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันสิมีอยู่ในปั๊มน้ำมัน โอ้ยทุกคนนี่ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ เป็นตัวหุ่นทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามเด้ บ่คิดว่ามันสิมีอยู่หม้องปั๊มน้ำมันทุกคน ไปเฮาย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องมันมีสามหลังเลยพี่น้อง สิเรียนกันอยู่โอ้ยทรงงามเป็นงามเลย พู้นน่ะ ป๊าดโถ ทุกคน ไปเฮาย่างไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่อันนี้จะเป็นโรงอาหาร ทุกคนเด้ เป็นปั๊มน้ำมันเด้ทุกคน แต่ว่ามันมีตึก สไตล์ยุโรปพี่น้องเอ้ย สไตล์ยุโรป แบบ ตึกทรงฝรั่งเศสทุกคน โอ้ยบ่น่าเชื่อเลย มีหุ่นให้ถ่ายพร้อมถ่ายรูปพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย นี่ ปั้มน้ำมันอีหยังพี่น้องคือว่ามีตึกจั่งซี้เนาะพี่น้อง โอ้ยมีทรงมีตึกแบบทรงต่างประเทศพี่น้องเอ้ย สไตล์ยุโรป ตึกฝรั่งเศสเด้ทุกคน ป๊าโธ่นี่เบิ่งอยู่ทางในทุกคน มันเป็นโรงอาหาร แต่ว่าเขาเฮ็ดทรงนี่เฮ็ดทรงงามพี่น้องแปลกๆดี เป็นโรงอาหารเด้ทุกคน พู้นน่ะป๊าดโธ่
อ๋อ
งามพี่น้อง
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้จ้ะ
งามตั่ว
ฮะ
บ่เคยเห็นตึกต่างประเทศ
ตึกต่างประเทศ ตึกจั่งใดนี่ปั๊มน้ำมันเดะนี่เจ้า
จักแหล้วมันคือตึกนี่แหม
อ๋อ
มันมีจั่งซี้นำอยู่บ่อยู่ปั้มน้ำมัน
เอ้า ปกติแล้วเขาไปปั๊มน้ำมันจะเข้าไปเฮ็ดอิหยัง
เอ้าเขาไปไปปั้มน้ำมันก็ไปเติมน้ำมันตั่ว
แต่สิ่งที่เจ้าเห็นนี่
อันนี้มาเห็นมาเห็นตึกแบบแปลกๆนี่แหม บ่เคยเห็น
โอ้โฮ นึกว่าสวนสนุกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เอาไปไป
นี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยสามตึก งามดีทุกคนทรงนี่ บ่เคยเห็นมาก่อน บ่คิดว่ามันสิมีอยู่ในปั้มน้ำมันทุกคน ป๊าดโธ่ อันนั้นเป็นอ่า เป็นศูนย์อาหารเด้ทุกคน โอ้ยบ่น่าเชื่อเลย งามๆๆทุกคน พู้นน่ะมีหุ่นยนต์นำ หุ่นยนต์พร้อม โอ้ยพี่น้องเอ้ย สามหลังสามตึก บ่น่าเชื่อว่าไอ้ปั้มน้ำมันสิมีอ่า นี่พี่น้อง ป๊าโธ่ทรงทำไมมันงามคัก คนเอ้ย นี่ เห็นบ่เขาเขียนพี่น้อง ฮ้านเป็นตาฮักว่าซั้น โอ้ยพี่น้องทรงงามขนาด ทรงสไตล์ยุโรปฝรั่งเศส พู้นมีหน่วยโลกนำเด้ทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองสิพาไปเบิ่งอยู่ ใกล้ๆเนาะพี่น้อง มีหน่วยโลกนำเดะนะ โอ้ย เป็นทรงฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าอยู่ปั้มน้ำมันเขาสิสร้างจั่งซี้เนาะพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย โอ้ยทุกคน มีหุ่นยนต์ สองสามโตหุ่นยนต์พี่น้องเอ้ยมีจักรยาน บ้าต้องแม่นสะอาดงามตาทุกคน พู้นนะ โอ้ยพี่น้อง งามงามงามทุกคน บ่เคยเห็น ผ่านมาเห็นก็เลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน ทรงมันงามพี่น้อง ลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำบ่าวทองพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง อันนี้หน่วยโลก ป๊าดทุกคน ทรงทำไมมันงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย พู้นนะ โอ้ย เป็นทรงยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็น ว่าอยู่ปั๊มน้ำมันสิมีไอ้ ทรงจั่งซี้เนาะพี่น้อง เคยเห็นแต่อยู่ในต่างประเทศวันนี้อยู่ปั๊มน้ำมันก็มีพี่น้องบ่ต้องไปให้มันเมื่อย ต่างประเทศ มาปั๊มน้ำมันก็ได้ได้เห็นแหละพี่น้องเหมือนกับอยู่ อ่าต่างประเทศแหละพี่น้อง นี่ เหมือนกับอยู่ฝรั่งเศสแหละทุกคน ป๊าดโถพี่น้อง นี่พี่น้องได้มาเห็นแล้ว ตึกฝรั่งเศสอยู่ปั๊มน้ำมันทุกคน เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ทองบ่ทุกคนนี่ บ่ต้องไปให้มันเมื่อยฝรั่งเศสนี่มาปั๊มน้ำมันก็ได้เห็นคือกันพี่น้อง สุดยอด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แหละเอาภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องมาเบิ่งนำบ่าวทองเนาะพี่น้องว่าอยู่ปั๊มน้ำมันบ่น่าเชื่อว่ามี อ่า ตึกสไตล์ฝรั่งเศส พี่น้อง นี่บ่ต้องไปให้มันเมื่อยทุกคน มาปั๊มน้ำมันนี่ก็เหมือนกับอยู่อ่าฝรั่งเศสแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเลยเด้อทุกคนสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน เอาคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าสิพาไปเบิ่งไปชมอีหยังเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ